มาเข้ามา บางคนถามพระอาจารย์ว่าทำไม พระอาจารย์ถึงไลฟ์สด ไลฟ์ทุกวัน ไลฟ์ทุกครั้ง ที่เข้าสอนเพราะอะไร อาจารย์บอกอ๋อ ไอ้ที่พวกเราเล่าไปที่สอนไปอ่ะ มันก็จะคาอยู่เนี่ย30 วัน
อืม
แล้วก็เอาโยนเข้า YouTube ก็อยู่ตลอดกาล เข้าใจไหม แต่ถ้าไม่ไลฟ์สดไม่อะไร หายแล้วหายเลย แล้วมาโอ้เสียดายเนาะ น่าจะเก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม เพราะว่าพอเทศใหม่อีกที feel เดิมไม่ได้ ใช่หรือไม่ feel เดิมมันไม่ได้ นะครับมันก็แล้วไปนะครับ อ่ะแล้วเข้ามาสู่การเรียนรู้ของเราต่อนะครับ เมื่อเช้าอาจารย์ได้พูดถึงเรื่องความเป็นอนัตตาในบทสวด พระพุทธเจ้าบอกนะครับ ในบทสังเวคปริกิตนปาฐะ ความสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่า not self นะครับ อนัตตาภาษาอังกฤษใช้ว่า not self หมายความว่าไม่ใช่เรา ไม่ใช่ตัวตนใดๆของเรา นะครับ เมื่อไม่ใช่ตัวตนใดๆของเราแปลว่าสิ่งนั้นมีไหม มีครับ ถ้าบอกว่าไม่มีอัตตาเนี่ยมันแปลว่ามันไม่มีแต่เนี่ยมันไม่ใช่อัตตาไม่ใช่ตัวตนใดๆของเราจะแปลว่าอะไรครับ แปลว่ามันมีแต่มันยึดมั่นถือมั่นมาเป็นของเราไม่ได้ เข้าใจความหมายไหม มันมีตามเหตุตามปัจจัยเข้ามานั่นแหละ แต่มันก็ไม่อาจจะยึดมั่นถือมั่นเป็นเราของเราได้เพราะเราบังคับบัญชามันไม่ได้ เราไม่อาจจะหวังให้มันเป็นไปตามความปรารถนาของเราได้นี่คือคำนิยามง่ายๆที่พระเจ้าทรงอธิบายในเรื่องอนัตตลกนสูตรนะว่า เพราะมันไม่อาจจะบังคับบัญชาให้เป็นไปตามความปรารถนาเพราะมันไม่อาจจะเป็นไปดั่งใจของเราได้พระองค์จึงเรียกว่าอนัตตา นะครับ ทีนี้ในความแสดงธรรมเรื่องอนัตตลกนสูตรเนี่ย ฟังให้ดีนะฮะ อนัตตลกนสูตรเนี่ยเป็นพระสูตรที่สำคัญมากเพราะมันคือแก่นคำสอนแห่งพระพุทธศาสนา ไม่มีศาสนาใดพูดเรื่องอนัตตานะครับ ไม่มีศาสนาใดพูดเรื่องอนัตตามีเพียงศาสนาพุทธเท่านั้นที่พูดเรื่องอนัตตา ย้ำอีกครั้งหนึ่งให้เข้าใจ เพราะฉะนั้นเขาจึงกล่าวว่าพระพุทธเจ้าทรงแสดงอนัตตาธรรมนะแสดงธรรมในความเป็นอนัตตานะครับเพราะสัพเพธัมมาอนัตตาธรรมทั้งหลายไม่อาจยึดมั่นถือมั่นในความเป็นเราเป็นของเราได้ นะครับ เพราะฉะนั้น ไอ้ตรงจุดนี้ต่างหากที่น่าสนใจ เพราะเมื่อมันเป็นธรรมะอันเป็นแก่นคำสอนของพระพุทธศาสนาเนี่ย ครั้งแรกที่พระเจ้าทรงแสดงอนัตตลกนสูตรเนี่ยพระองค์ทรงแสดงกับใครฮะ แสดงกับใคร ปัญจวัคคีย์เข้าใจไหมปัญจวัคคีย์ แต่กว่าที่พระองค์จะแสดงอนัตตลกนสูตรให้ปัญจวัคคีย์ฟังเนี่ย พระองค์ต้องรอให้ปัญจวัคคีย์ทั้งหมดเป็นพระโสดาบันก่อน ย้ำนะฮะต้องให้เป็นพระโสดาบันก่อน ทำไมต้องให้เป็นพระโสดาบันก่อน คุณสมบัติของพระโสดาบันคือ 1. ทำลายสักกายทิฏฐิ 2. ตั้งมั่นในพระรัตนตรัยด้วยการทำลายวิจิกิจฉา 3. มุ่งสู่การเรียนรู้เรื่องทุกข์และการดับทุกข์ ละซึ่งศีลปตปรามาส คุณสมบัติ3ข้อนี้จำเป็นต้องมีในปัญจวัคคีย์ให้ได้ก่อน เพราะถ้าปัญจวัคคีย์ยังไม่เป็นพระโสดาบัน พระพุทธเจ้าแสดงอนัตตลกนสูตรไปก็ไม่มีผล เพราะอะไรรู้ไหม อันดับแรกเลยครับ ที่ต้องให้เป็นให้ปัญจวัคคีย์ทั้งหมดเป็นพระโสดาบันก่อนเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคนที่เป็นพระโสดาบันเพียงคนเดียวนั้นคือท่านโกณฑัญญา ตอนที่พระเจ้าทรงแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั้นมีเพียงท่านโกณฑัญญาที่สำเร็จเป็นพระโสดาบัน นะครับ เข้าใจไหม แต่อีกสี่ท่านไม่ใช่ ทำไม เพราะอีกสี่ท่านนั้นยังไม่เชื่อยังไม่ศรัทธาในพระพุทธเจ้า แต่ท่านโกณฑัญญานั้นเชื่อและศรัทธาเพราะว่าโกณฑัญญาเป็นคนทำนายไว้แล้ว ในพราหมณ์8คนนั้น ที่ทำนายลักษณะเจ้าชายสิทธัตถะเจ้าชายกุมารน้อยนั้น7คนชู2นิ้วนะครับ7คนชู2นิ้วว่าถ้าครองเรือนจะเป็นพระมหาจักรพรรดิแต่ถ้าออกบวชจะเป็นพระศาสดามีเพียงโกณฑัญญะเท่านั้นครับที่ชูนิ้วเดียวแล้วบอกว่าทารกนี้ยังไงก็ออกบวชเป็นพระศาสดา ความเชื่อมั่นตรงนั้นของโกณฑัญญะทำให้โกณฑัญญะรอวันข่าวดี จนวันที่เจ้าชายอายุได้29ปีออกบวชโกณฑัญญะรู้ข่าวดีใจมาก ไปตามพราหมณ์ผู้เฒ่าอีก7คนน่ะเข้าใจความหมาย ไปตามพราหมณ์ผู้เฒ่าเหล่านั้น แต่พวกนั้นตายหมดแล้วฮะ เพราะไอ้ตอนที่ไปทำนายตอนเจ้าชายสิทธัตถะเกิดได้5วันน่ะ เข้าใจไหมพวกนั้นก็70 60 70 ปีกันไปละ เพียงโกณฑัญญะเท่านั้นที่ประมาณ30 20 หรือ 20 กว่าๆเข้าใจความหมายไหม เพราะฉะนั้นในวันที่โกณฑัญญะไปตาม จาก5วันบวกมาอีก29ปีเป็นไงจ๊ะ พอนั้นจะเหลือไหม พวกผู้เฒ่าไม่เหลือครับเหลือแต่โกณฑัญญะโกณฑัญญะเข้าไปนี่ก็50ก็จะ60แล้วเข้าใจยังไงเนี่ย โกณฑัญญะเขาไปตาม ก็ไม่เจอหรอกไปได้ลูกหลานพวกนั้นมาได้มา4คน ได้มา4คนก็บอกว่านี่แหละพระศาสดาได้ออกบวชแล้วไปพวกเราไปรอฟังข่าวกัน รอฟังธรรม4คนก็มาแต่ว่าไม่ได้มีความศรัทธานะครับแต่ท่านพอพระเจ้าแสดงธรรม โกณฑัญญะมีความศรัทธาอยู่แล้วก็น้อมใจสู่ เข้าใจยังไงนะแล้วจากนั้นก็ฟังธรรมพระเจ้าพระเจ้าก็พา แยกกายเวทนาจิตธรรม ในบทที่ชื่อว่า สัมมาสติ นะครับโกณฑัญญะก็พิจารณาตามเห็นความจริงว่าชีวิตประกอบด้วยธรรมชาติสี่กองคือกายเวทนาจิตธรรม แล้วเมื่อนั้นเมื่อทำสัมมาสมาธิขึ้นมาปุ๊บมีใจที่ตั้งมั่นสังเกตปุ๊บโกณฑัญญะก็เกิดภาวะแห่งการสังเกตเห็นตามที่พระเจ้าบอกว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดเป็นธรรมดาสิ่งใดสิ่งนั้นก็มีการดับเป็นธรรมดาโกณฑัญญะ บรรลุเป็นพระโสดาบัน ในขณะที่อีกสี่ท่านไม่ ฉันก็ยังไม่เชื่อ ยังเป็นหนุ่มอยู่ไงยังเป็นคนหนุ่มอยู่นะครับก็ไม่เชื่อหรอก นั่นคือเหตุผลว่า พอโกณฑัญญะเป็นพระโสดาบันใช่ไหมฮะวันเพ็ญเดือน8พระพุทธเจ้าจึงใช้เวลาอีก4วันต่อมา ทำให้ท่านวัปปะกับท่านภัททิยะ ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน และอีก3วันต่อมานะครับ ท่าน มหานามะและท่านอัสสชิถึงได้เป็นพระโสดาบัน เมื่อรู้แล้วว่าทั้งหมดเป็นพระโสดาบันแล้วพระเจ้าก็เลยแสดงอนัตตลักขณสูตร เหตุผลที่ต้องรอจนเป็นพระโสดาบันเพราะว่าคุณสมบัติข้อแรกเลยครับ พระโสดาบันนั้นจะมองเห็นว่าชีวิตเป็นส่วน ประกอบ ไม่ได้มองว่าชีวิตเป็นกลุ่มก้อนเดียว เป็นสักกายทิฏฐินะครับ การเห็นชีวิตเป็นกลุ่มก้อนเดียวคือเป็นเราเป็นของเราเป็นตัวตนเราเนี่ยคือความเห็นผิดเข้าใจความหมายไหมเป็นสักกายทิฏฐิแต่เมื่อใดก็ตามถ้ามองเห็นว่าชีวิตเป็นส่วน ประกอบ ประกอบด้วยกายกับจิตเนี่ยเริ่มต้นใช่ไหมฮะจากนั้นก็เห็นส่วนประกอบว่า เป็นกายเวทนาจิตธรรมคือสี่ส่วนประกอบอย่างเงี้ยเข้าใจไหมหรือมองเห็นว่าชีวิตเป็นส่วน5ประกอบก็คือ ส่วนประกอบ5ส่วนคือ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ การเห็นชีวิตเป็นส่วนประกอบนี่แหละคือบททำลายสักกายทิฏฐิ เข้าใจอย่างไรเนี่ย ซึ่ง คุณสมบัติของพระโสดาบันเนี่ยต้องมองเห็นว่าชีวิตเป็นส่วน